สวัสดีครับผมสวัสดีครับชาว YouTube ทุกๆท่านสวัสดีคนติดตามครับผมตอนนี้ในช่องมานพซาวด์ แอนด์ไลท์จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมอ่ะ วันนี้มาในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองห้าหกแปด ครับกับ กับฝนตกนะครับผม กับบรรยากาศฝนตกเลยนะครับผมนี่ ฝนตกครับกำลังสินะ มี power นะครับผมอ่ะ power สามแท่นนะครับผม power สามแท่นนะครับผมก็ มี power ประกอบหนึ่งตัว power เอ็น พี อี แล้วก็ power orbit นะครับผมตัวนี้ทีเด็ดนะครับผมทีเด็ด ที่เด็ดนะครับเดี๋ยวผมที่ที่เด็ดแบบใดเดี๋ยวผมจะเปิดให้เบิ่งนะครับผมเนาะอ่ะ กับเพิ่มประกอบนะครับผมเดี๋ยวด้านในนะครับผมเปิดกันให้ดูนะครับผมแบบมืดๆนะครับ เดี๋ยวนะครับมืดๆเลย อ่ะเปิดให้ชมนะครับทุกตัว นะครับแต่ว่า Orbit นี่ Orbit บ้องเปิดกันเลยนะครับสเปคมันรู้แล้วผมถามบริษัทให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมเนาะ รับยับรับประกันว่าเดิมนะครับผมเนาะ ตัวนี้ power ประกอบนะครับผมอ่า ข้างละหนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดคู่นะครับข้างละแปดคู่นะครับผมสิบแปดนิ้วได้ข้างละสอง สบายสบายนะครับผมเนาะ นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมลองเสียงให้ฟังน้ำนะครับผมลองใส่เป็นเสียงกลางนะครับผมเนาะ อาจสิบ่ได้ลือออกเบิดแต่ว่าให้รู้ว่าเออมันดังปกตินะครับเนาะนะครับผม แล้วก็มี เอ็น พี นะครับ เอ็น พี เดิมๆนะครับผม นะครับ เอ็น พี เดิมๆแล้วก็ Orbit นะครับเดี๋ยวลองให้เบิ่งนะครับผมลองให้ทุกแท่นนะครับ นะครับอ่ะช่องทางไหนติดต่อเบอร์ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง สาม เจ็ด สี่ สี่ แปด สี่ add ไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะครับตอนนี้ก็ฝนลินนะครับผมเนาะ นะครับตอนนี้ก็ฝนลินนะครับผมเนาะ อ่ะผมขอเป็น Orbit เลยก็แล้วกันนะครับผม Orbit นะครับแอมน่าจะแอมคนไทยเรานี่แหละนะครับผม Orbit นะครับผม Orbit X สามพัน นะครับผม เดิมๆนะครับผมอ่ะ ผมก็บ่รู้นะครับแรกๆผมก็บ่รู้ดอกว่ามันมาจังไดของผู้ใดเป็นสร้างใด ผมก็เลยถามนะครับผม ผมก็เลยสอบถามไปอ่าน่าจะเป็นต้นอ่าต้นทางบริษัทนะครับผมเนาะ นี่นะครับเดี๋ยวเปิดให้เบิ่งเลยดีกว่านะครับผม นี่นะครับนี่ นะผมขออนุญาตนะครับผมขออนุญาตอาจารย์ด้วยนะครับผมนี่ นะครับผมผู้ผลิต ผู้ผลิตจำหน่ายระบบไฟแสงสีเสียงนะครับผมนี่ เป็นบริษัทออบิทนะครับผม ได้ถามอาจารย์เพิ่นเบิ่งนะครับผมเนาะ นะครับผมเดี๋ยวโปรโมทสินค้าเพิ่นไปในตัวนะครับผม ได้ถามอันอาจารย์เพิ่นเบิ่งนะครับผม อ่ะผมก็เลยถามไปว่า ขออนุญาตสอบถามครับอาจารย์ครับ Orbit X สามพัน ราคาเท่าไหร่ครับกำลังขับเท่าไหร่เนาะ นี่ครับ Orbit นี่ครับ X สามพัน แปดพันห้าร้อย บาทนะครับผมมือหนึ่งกำลังขับอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย วัตต์นะครับที่สี่โอห์มโอ้ถือว่าแรงนะครับ แรงเอาเรื่องนะครับผมเนาะ ถือว่าแรงเอาเรื่องนะครับผม อ่าผมก็เลยถามเพิ่นให้นะครับผมเนาะ ถามเพิ่นให้เบิ้งนะครับเพื่อความสบายใจของเจ้าของนำนะครับผม นี่นะครับ นี่ครับหนึ่งพันสามร้อยวัตต์ที่สี่โอห์มนะครับผมมือหนึ่งกับแปดพันห้านะครับผม อ่ะ ผมกะขายในราคานะครับผมบ่แพงนะครับผมกำไรร้อยเดียวผมเก่านะครับผมกำไรหนึ่งร้อยบาทผมก็เอานะครับผม บ่ถึงนะครับได้กำไรเก้าสิบบาทนะครับผมสี่พัน สี่พันเก้าร้อย เก้าสิบบาทนะครับผมสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับผม อ่าได้ราคานี่ค่าส่งไปจ่ายเองค่าส่งน่าจะมีร้อย ร้อยสามสิบร้อยห้าสิบนะครับบ่น่าจะเกินนี้นะครับผมเนาะนี่ ด้านหลังกะทั่วๆไปนะครับผมนี่ เป็นอ่า power ยู หนึ่งนะครับเบานะครับแต่ว่ากำลังเสียงที่ โอเคเลยนะครับผมอ่ะ ผมจะเปิดให้ฟังนะครับผม จะเปิดให้ฟังอ่ะนะครับผม ให้ดูนะครับเราเป็นไล่แฮปกติเฮาเนาะนะครับผม นี่นะครับผม ด้านเคียงสุดเลยนะครับ เอากำไรไม่เยอะนะครับผมพูดตรงๆเลยนะครับระบายของออกนะครับผมช่วงนี้ ระบายของออกเนาะ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับผม ได้เก้าสิบบาทนะครับผมเราต้นทุนมา สี่พันเก้าร้อย บาทถ้วนบอกกันตรงๆเลยนะครับผมอ่ะ แต่ราคานี้นะครับผมเนาะขอราคานี้นะครับผมแบ่งปันกันไปใส่นะครับ แบ่งปันกันไปใส่นะครับผมฝนก็มาแห้งนะครับผมอ่ะ ลองบอกแข่งฝนกันเบิ่งบ่รู้ว่าสิได้ยินบ่นะครับลองดู นะครับ อาจจะบ่ชัดบ่ได้ยินเสียงแหลมเพราะว่าผมบ่ได้เอาผ่าออกนะครับผมลองแค่ว่า มันใช้งานได้ปกตินะครับผมเนี่ย มันใช้งานได้ปกตินะครับผม นะครับผมออบิทนะครับผม กำลังสูงนะครับ อาจจะมืดแน่นะครับผม อาจจะแอมของคนไทยเฮานะครับผมอาจจะมืดหน่อยนะครับแต่ว่าโอเคเลยนะครับ สวยๆนะครับ อ่ะ ต่อไปอ่ะเดี๋ยวผม จับกล่องผู้เดียวนะครับผมอาจจะไล่ตาจังหน่อยแต่ว่าผมจะลองให้ ลองให้ทุกๆแท่นนะครับผม ลองให้ทุกแท่นนะครับผม ผมจะลองให้ทุกแท่นนะ อ่ะต่อไปเป็น เอ็น พี อี นะครับผม เอ็น พี อี อ่าเป็นอ่า ซี สามพันหก เอช นะครับผมเป็นคาร์ด H นะครับผม เป็นคาร์ด H นะครับเดิมๆนะครับผมสวยๆ น้ำหนัก กูได้มาของหนักอะจัดเลยนะครับเกือบห้าสิบโล สิบแปดนิ้วได้ข้างละสามถึงสี่ดอกสบายนะครับผม สิบแปดนิ้วได้ข้างละสามถึงสี่ดอกสบายนะครับ เผื่อใครสนใจนะครับอ่ะ กล้องอาจสิแบบสลับไปสลับมานะครับเพราะว่าผม มือหนึ่งผมกะ จับสายตัวนะครับผมบ่มีลูกน้องนะครับ ฝนตก ฝนตกนะครับ หม้อหม้อแปลงใหญ่นะครับ หม้อแปลงใหญ่สวยๆนะครับอ่ะตัวนี้นะผมกับเปิดราคาไว้ รอบนั้นผมกะเปิดไปอยู่ที่ สองพัน เออหนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยบาทร่วมทรงรอบนั้นนะครับ ต่อมาผมก็ลดราคาเหลือหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยร่วมทรงนะครับผม อ่ะรอบนี้นะครับผมอ่ะ รอบนี้ผมเปิดราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันบาทถ้วนนะครับรับเองนะครับค่าส่งน่าจะมีสามร้อย อาจจะมีสามร้อยขึ้นนะครับ ราคาผมจะ อ่าตอนส่งผมจะใส่แร็กไปให้เลยนะครับผมแร็กไม้ผมจะแถมให้เลยนะครับผมอ่ะแร็กแร็กไม้ขอบอลูมิเนียมนะครับ นี่หนึ่งตัว ผมแถมให้เลยนะครับในราคาหนึ่งหมื่น สองพันบาทถ้วนค่าส่งลูกค้าไปจ่ายเองนะครับน่าจะมีสามร้อยขึ้น น่าจะไม่เกิน น่าจะร่วมหอดแร็กร่วมหอด power น่าจะมีห้าสิบโลนิดๆนะครับผม น่าจะค่าส่งน่าจะไม่เกินสามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อยนะครับผมได้ทั้ง rack ได้ทั้ง power นะครับในราคา หนึ่งหมื่นสองพันบาทถ้วนนะครับผม นะครับ อ่านะครับผม ตลาดเขาก็อยู่ประมาณถ้าถ้าถ้าตลาดนะครับผมอ่ะ ถ้าตลาดอยู่ประมาณสองหมื่นหนึ่งหนึ่งหมื่น สองพันห้าร้อยหนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยแล้วแต่แล้วแต่นะครับผม นี่สภาพสวยนะครับสภาพสวย สวยเลยแหละนะครับผมเนาะ นี่ นะครับผมร้อยไปมาใช้ได้ปกติสวยๆนะครับผมแท่นนี้เดิมๆสวยๆนะครับสวย นะครับผมในราคา หนึ่งหมื่นสองพันบาทถ้วนแถมกล่องแหลกหนึ่งกล่องนะครับผม นะครับผมราคานี้คือรับเองนะครับ ถ้าร่วมส่งกับค่าส่งไปจ่ายเองนะครับผม นะครับผม รับเองก็ได้แหลกนะครับผมรับเองผมกับแถมแหลกให้ไปนำ อ่า ส่งผมกับส่งพร้อมแหลกไปนำเลยนะครับผมเนาะเอาประมาณนี้เหมือนกับได้แหลกฟรี มูลค่าแหลกตัวนี้ก็อยู่ประมาณอ่ะ ตีธรรมดาเลยกับประมาณร้อยห้าสิบถึงสองร้อย กับประมาณนี้นะครับผม นะครับ อ่า เอ็น พี อี นะครับรุ่นนี้นะครับผม ด้านในเห็นเบอร์นะครับ ถือว่าสมบูรณ์มากนะครับผมสวิตช์ด้านหลังสวิตช์ด้านหลังนี่สินะครับผมสวิตช์ด้านหลังนะครับครบหมดนะครับกดได้ ทุกอย่างนะครับผมครบหมดทุกตัว สวิตช์ด้านหลังนะครับครบครบ นะครับผม อ่าตัวนี้ power ประกอบครับอีกหนึ่งตัว เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับผม แล้วประกอบอีกหนึ่งตัวนะครับผมอ่ะ ตัวนี้ก็เคียร์นะครับผมกับผมบอกไป ข้างละแปดคู่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดคู่ หม้อแปลงนะครับผม หม้อแปลงเป็น อี ไอ นะครับผม หม้อแปลงเป็น อี ไอ นะครับ ตัวนี้นะครับผม ตัวนี้ผมเปิดราคานะครับผมอ่ะ ตัวนี้ก็ได้กล้องแรกไปนำนะเป็นกล่องแหลกไม้เป็นกล่องแหลกไม้ตัวนี้นะครับผมได้ไปด้วยนะครับผม ตัวนี้นะครับผมเป็นกล่องแหลกไม้ มูลมูลค่ากับไล่เลี่ยกันร้อยห้าสิบสองร้อยนะครับมูลค่าไล่เลี่ยกันแหละ นะครับผมอ่ะผมเปิดราคานะครับผมตัวนี้ สิบแปดราคาละสองนะครับผมที่อาหารละแปดคู่ขนาดนี้นะครับผม อ่ะ พร้อมกล่องแหลกนะครับผม เอาสี่พันห้านะครับผมอ่ะสี่พันห้าร้อยบาท นะครับผมค่าส่งไปจ่ายเอง สี่พันห้าร้อยบาทนะครับผม สี่พันห้าร้อยบาทนะครับ ไฟดียูนะครับ เนาะสบายเลยครับสิบแปดนิ้วข้างละสอง นะครับผม สบาย อ่ะนะครับผม เผื่อใครสนใจแท่นไหนนะครับติดต่อเข้ามานะครับผมเนาะ อ่ะ สี่พันห้าร้อยบาทพร้อมกล่องแหลกไม้นะครับผม รับเองนะครับผมค่าส่งไปจ่ายเองนะครับผมเนาะพร้อมกล่องแหลกใหม่นะครับผม มันจะได้สะดวกสบายตอนเข้าส่งนะครับผมเนาะ เผื่อใครสนใจนะครับผมเปิดด้านในให้เบิ้งสิละนะครับผม สี่พันห้าร้อยบาทรอบนั้นผมเปิดเท่าไหร่ผมจำบ่ได้นะครับผม อ่ะเอาสี่แล้วกันครับผมขอโทษขอขอโทษที่นำ เอาเอาง่ายๆได้ก็ได้นะครับผมเอา สี่พันบาท นะครับผมเอาสี่พันบาทนะครับผมรอบนั้นผมเปิดไปสี่พันสามอ่ะผมเจอผมจำได้ตอนนั้นผมเปิดไปสี่พันสาม นะ รอบนี้เอาไปสี่พันบาทถ้วนอ่ะนะครับผม สี่พันบาทถ้วนรับเองนะครับผม ได้ได้กล้องแรกไปนำนะครับผมรับเองค่าส่งไปจ่ายเองตัวนี้น่าจะมี ตัวนี้น่าจะมีประมาณสามร้อยนะครับผมประมาณนี้ สามร้อยสองร้อยห้าสิบประมาณนี้แหละตัวนี้นะครับผมตัวนี้มันหนักนะครับผมต้องเข้าใจน้ำหนักด้วยนะครับผมอ่ะ เพื่อให้สนใจตัวใดก็จังกิ้งกั้งเข้ามานะครับผมกับเบอร์ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง สาม เจ็ด สี่ สี่ แปด สี่นะครับผมเปิดแล้วก็เช็คให้ทุกแท่นนะครับผมใช้งานได้ปกติทุกแท่นนะครับผม ใครสนใจ นะครับมาแบบมืดๆฝนกระลิ่นนะครับ ฝนกระตกนะครับโอ้โหตกทั้งวันนะครับตกทั้งวัน นะครับผมมาประมาณนี้